ตื่นมาตอนเช้านะคะ บางท่านก็จะมีน้ำมูกใสไหลนะคะ บางท่านก็รู้สึกว่าคัดตึงจมูกหายใจไม่ค่อยออกนะคะ บางท่านนะคะก็พบว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้มันมีผื่นเป็นจุดๆขึ้นตามบริเวณร่างกายนะคะ เหตุที่ทำให้เกิดเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสารก่อภูมิแพ้ทั้งหลายนะคะ สารก่อภูมิแพ้นะคะ นอกจากจะทำให้เกิดภาวะ จมูกอักเสบภูมิแพ้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะทำให้เกิดปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่น มีการระคายเคืองผิวหนังนะคะ มีภูมิแพ้ที่ออกทางจมูกทางตาก็เป็นไปได้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ 4 โมเดลเพื่อป้องกันและรักษาภาวะภูมิแพ้นะคะ ค่ะ 4 โมเดลนั้นคืออะไรนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วไปพบกันเลยค่ะ ค่ะ ภาวะภูมิแพ้นะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทุกข์ทรมานสำหรับผู้ที่เป็นค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะทำให้การดำรงชีวิตของท่านนะคะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ มีน้ำมูกใสไหลนะคะ ผื่นคันเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะทำให้บุคลิกภาพอะไรหลากหลายอย่างนะคะ ของเราเปลี่ยนแปลงไปนะคะ รวมถึงไม่กล้าที่จะเข้าหาสังคมในช่วงที่ มีภาวะภูมิแพ้กำเริบนั่นเองนะคะ วันนี้เรามีโมเดลง่ายๆ แค่ 4 โมเดลเองนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ เพื่อจะได้ป้องกันนะคะ แล้วก็ ทำให้ภาวะภูมิแพ้เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยกำเริบนั่นเองนะคะ 4 โมเดลนั้นนะคะ ก็มีง่ายๆเลยนะคะ โมเดลที่1นะคะก็คือ eating นะคะ E ตัวที่1 คือ eating นะคะ ก็คือการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ โดยพยายามกินอาหารที่มีตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ แต่ ก็คงจะกินได้ไม่ครบทุกคนนะคะ ฉะนั้นอาหารเสริมที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันของท่านได้นะคะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แต่ ว่าเราจะเลือกอาหารเสริมประเภทไหนนั้นนะคะ ท่านก็ควรจะต้องปรึกษาผู้รู้นะคะ นั่นก็คือเภสัชกรนะคะ ท่านก็สามารถที่จะเดินเข้ามาคุยกับเราในร้านขายยาเฌอเอมเภสัชได้เลยนะคะ อันที่2นะคะก็คือ emotion นะคะ ก็คืออารมณ์นะ บางทีหากท่านใดนะคะ มีภาวะขุ่นมัว มีภาวะซึมเศร้า มีความเครียดอยู่นะคะ ก็กระตุ้นทำให้เกิด ภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ อาจจะลดน้อยลงนะคะทำให้หากมีปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้ร่างกายของท่านนะคะ ไวต่อสิ่งที่มากระตุ้นนั้นนะคะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายของท่านนะคะ เกิดภูมิแพ้กำเริบเกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะคะ อันต่อมานะคะก็คือการ exercise นะคะ ออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายที่มีประโยชน์นะคะ หากถ้าจะให้ดีนะคะ สัปดาห์หนึ่งนะคะ ท่านควรจะออกกำลังกายอย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หากรวมกันทั้งสัปดาห์แล้วนะคะ ก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 150 นาทีต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะคะ หากท่านใดนะคะ สามารถที่จะออกกำลังกายได้มากกว่านี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ E ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ
Environment
นะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมนะ เราก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดภาวะกระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้นะคะ อย่างเช่น ในบ้านนะคะ ก็ควรจะพยายามใช้เตาแก๊สแทนเตาถ่านนะคะ เพราะว่าเตาถ่านนะคะ จะทำให้เกิดควันขโมงนะคะ ก็จะทำให้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดภูมิแพ้กำเริบได้นะคะ หลีกเลี่ยงจากคนที่เขาสูบบุหรี่นะคะ หากท่านใดสูบบุหรี่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะว่าควรจะรักตัวเองนะคะ แล้วก็รักคนรอบข้างของท่านด้วยนะคะ ไปสูบบุหรี่บริเวณที่เขาควรจะสูบนะคะ ก็คือห่างไกลจากผู้คนนะคะ สถานที่ที่เขาเตรียมไว้ให้ท่านสูบบุหรี่นะคะ ไม่ควรที่จะสูบแบบพร่ำเพรื่อนะคะ สรุปนะคะ 4 โมเดลป้องกันและหลีกเลี่ยงจากภูมิแพ้ก็คือ อันที่ 1 eating กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะอาหารหลักห้าหมู่ เน้นอาหารที่เป็น antioxidant นะคะ อันที่ 2 ก็คือ exercise ออกกำลังกายนะคะ อันที่ 3 ก็คือ emotion หลีกเลี่ยงภาวะความเครียดนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ อันต่อมานะคะ environment ก็คือสิ่งแวดล้อม หลีกเลี่ยงจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้กระตุ้นภูมิแพ้ของเรานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ